Bonjour สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Monsieur Tee in Paris นะฮะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยว โอเค ก่อนอื่นเลยเราพามา ที่ Jardin de Luxembourg นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมี การแชร์ประสบการณ์นะฮะ อันนี้เรื่องมีสาระนะครับ การแชร์ประสบการณ์ การขอ การ์ด เอ่อ de séjour นะฮะ ซึ่งมันก็คือตัว ResidenceCard นะฮะ หรือว่าแปลเป็นไทย คือบัตรต่างด้าวไหมอันเดียวกันไหม ก็คือเป็น ResidenceCard ฮะ เพื่อที่จะสามารถอยู่ต่อที่ฝรั่งเศสได้ แต่คือของเราเนี่ยเป็นการ ต่ออายุบัตรนะฮะ ซึ่งการต่ออายุบัตร ของ ผม ตอนปีนี้เนี่ยมัน มีความพิเศษที่ว่าไม่ใช่แค่ต่ออย่างเดียว มันเป็นการต่อและการเปลี่ยน ประเภทของบัตรด้วยนะฮะ ซึ่ง มีความยากลำบาก มาก มากๆนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็มาแชร์กันนะฮะว่าการที่เราจะต่อบัตร หรือการที่เราจะขอบัตรตัว Resident Card ที่ ฝรั่งเศสเนี่ยเราทำกันยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันเป็นขั้นๆเลยนะ ขั้นตอน แต่ละขั้นว่าต้องทำยังไงมั่งมีอะไรมั่ง แต่ก่อนเราจะไปอธิบายเนี่ยเราผมขออนุญาต กินก่อนนะฮะ ซึ่งนี่เรา ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งหลายแหละนะ แต่ว่าร้านนี้นะฮะ Bread and Rose Paris นะฮะ ซึ่งร้านนี้จะอยู่ในเขตหก Jardin de Luxembourg เนี่ยอยู่อยู่เขตหก ร้านนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้มากนะฮะ ใครที่เป็นนักเรียนที่อาลีอองฟองเซ่ปารีสนะฮะ ก็น่าจะรู้จักนะ เพราะว่าเดินมา ไม่ไกลมากนะฮะ จากโรงเรียน นี่ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะ วานิลา เดี๋ยวเรามาลองกันว่าเป็นยังไง ราคาไม่แพงนะครับ ชิ้นนี้เบลเลอร์เลยนี่ ห้ายูโรนะฮะ และอากาศดีด้วยตรงนี้ วันนี้อากาศดี แล้วตรงนี้คือมุมดีมากนะฮะ คือมุมอ่า จะบอกว่าเป็นอะไรน้ำพุหรือน้ำตกเดีย อ่าเป็นมุมเอาเป็นว่ามุมที่ดีแล้วกันลองหันไปดูนี่นะฮะ เป็นประติมากรรมที่สวยงาม ใน Jardin de Luxembourg นะฮะ มุมมหาชนเลยใครมาก็ต้องมาถ่ายนะฮะดูดูนะครับ เนื้อ นึบนึบ อร่อยมาก โอเคนะครับ ก่อนจะเริ่มกันเนี่ยเราต้องมาเท้าความกันก่อนว่าตอนที่ผมย้ายมา อยู่ที่ปารีสกับครอบครัวเนี่ยมายังไงนะฮะคือตอนนั้นที่ย้ายมาเนี่ยตอนปี สองพันสิบแปด นะฮะต้นปี เอ่อคือเราตอนที่เราย้ายมาเนี่ยทางบริษัทที่ผมทำงานอยู่เนี่ยเขาเป็นคน จัดการทุกอย่างให้หมดนะฮะ Resident Card หรือว่าตัวเอ่อ TitreDeSejour Carte de Séjour เอ่อชื่อเดียวกันนะฮะ จำได้ว่าเราต้องไปยื่นขอ visa ที่เมืองไทยเพื่อที่จะให้มาก่อนเราก็จะได้เป็น visa ชั่วคราวฮะสามเดือน แล้วพอมาถึงปุ๊บเนี่ย ทางบริษัทก็เป็นคนให้ยื่นเอกสารซึ่งตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเขานัด เขาทำนัดให้หมดทุกอย่างเลย แล้วตอนนั้นเนี่ย ตอนปี สองพันสิบแปด สามารถที่จะไปทำเรื่องโดยตรงได้ที่เอ่อ prefecture แปลเป็นไทยคือ เอาง่ายๆคือมันเป็นมันเป็นสถานีตำรวจฮะเหมือนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอะไรอย่างเงี้ยน่าจะน่าจะทำหน้าที่ประมาณนี้คือ prefecture นะเขาเรียกกัน เราก็ไปทำนะฮะทุกอย่างมีคนพาไปทำทุกอย่างง่ายหมดโอ้โหชีวิตสบาย แค่ให้เอกสารไปแล้วก็ไปตามเวลาที่เขานัดนะฮะมีสัมภาษณ์จำได้ว่าต้องไปตรวจสุขภาพด้วยนะฮะ ขณะทำไปทำพร้อมกันผม ภรรยาแล้วก็ลูกนะฮะคือ แล้วก็ รอแต่ก็จำได้ว่านานเหมือนกันก็รอประมาณสักสองสามเดือนก็ได้การ์ดมานะครับ แต่ ล่าสุดที่ผมไปขอมาเนี่ยคือยากลำบากมากนะฮะคือหนึ่งคือ ต้องทำออนไลน์นะฮะ และสองคือ เราต้องเปลี่ยนนะฮะประเภทของบัตรจากตอนแรกที่ การ์ดที่ผมมาตอนแรกเนี่ยมันมันคือ Passport Talent เอ่อ อี ยู Bleu เป็น Blue Card นะฮะ อ่า Blue Card Passeport Talent เออ คือสำหรับคนที่เอ่ออย่างเช่นเขาเรียกว่าเป็น highly skill เอ่อ employee ฮะ อ่าการ์ดประเภทนี้เนี่ย เขาจะให้เราสี่ปีนะฮะไอตัวตัวแรกแต่ว่า เราไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้เลยนอกจากเป็นพนักงานเท่านั้น นะฮะซึ่ง ผม มีแผนว่าเราจะเปิดทำธุรกิจที่นี่นะฮะ เราก็เลย ตอนแรกเราไม่รู้เราจะไปเปิดบริษัท ปรากฏว่าเราเอาการ์ดที่ยังไม่หมดอายุนะฮะการ์ดการ์ดที่ไอ ไอ Blue Card ไอ อี ยู Blue Card ไอที่บริษัทเขาทำให้เนี่ยปรากฏว่าพอเราจะไปจดทะเบียนบริษัทเนี่ยเขาปฏิเสธมาบอกว่าการ์ดเราใช้ไม่ได้ ไม่สามารถจะเปิดบริษัทได้คือคุณต้องเป็นพนักงานเท่านั้น นะฮะทีนี้ เรื่องก็เริ่มเกิดขึ้นนะฮะ เราก็ โอเค เราไม่มีทางอื่นแล้วเราต้องเราเราต้องมาเปลี่ยนประเภทการ์ด ก็สมัครไปนะฮะ สมัครออนไลน์ ทุกอย่างต้องออนไลน์หมด เราไม่สามารถจะเดินเข้าไปที่ prefecture แล้วเขาก็จะทำเรื่องให้เราเลยไม่ได้เลยนะ ทุกอย่างต้องทำออนไลน์หมด ทีนี้เนี่ยเรื่องเอกสารเนี่ยยุ่งยากมากนะฮะ อ่ะเรามา list เลยแล้วกันว่า เอกสารที่จำเป็นต้องมีเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยเคี่ยวลากดินเลยว่า เอาว่ายากมากนะฮะในการที่จะได้มา โอเค เดี๋ยวผมจะ list ตัวใหญ่ ๆ เลยนะฮะ ตัวเล็กๆ เราไม่ต้องไปพูดถึง เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะฮะ แต่ list ตัวใหญ่ ๆ เลยที่จำเป็นต้องมีนะ อย่างแรกเลยเนี่ย โอเค คุณต้องมีเงินลงทุนอย่างน้อย สามหมื่น ยูโรนะครับ อาจจะเป็นเเงินสดของคุณเองในแบงค์นะฮะ หรืออย่างในกรณีผมเนี่ย ผมไปไปกู้มานะฮะ ก็ต้องให้แบงค์เนี่ยเขาออกมาเป็นเอกสารรับรองว่าโอเค ฉันกู้ผ่าน ซึ่งขอแบงค์มันก็ขอเอกสารตัวนี้จากแบงค์เนี่ยมันไม่ยาก แต่ว่ามันยากตรงที่ว่าเราจะไปเสนอโปรเจกต์ให้แบงค์ในการที่ approve เนี่ย ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมสามารถทำคลิปได้อีกหนึ่งอีกหนึ่งคอนเทนต์เลยว่าเฮ้ยการที่เราจะไปขอกู้ฝรั่งเศสเนี่ยที่ฝรั่งเศสในแบงค์ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเราต้องทำยังไงมั่งนะฮะ ผมเองก็พูดภาษาฝรั่งเศสไม่ค่อยได้นะฮะ เอาไว้เอาไว้ว่าไม่ได้เรื่องเลยละกัน แต่เราต้องไป present เป็นภาษาฝรั่งเศสไปอะไรที่แบงค์ให้เขาเชื่อถือว่าเออโปรเจกต์ของเราเนี่ยสามารถที่จะ success แล้วเขาสามารถที่จะกล้าที่จะให้เรากู้เงินนะฮะ คือผมก็ไปกู้ตรงนั้นมานะฮะ แล้วเขาก็ออกมาเป็นเอกสารให้ ไอ้ขั้นตอนการกู้เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งนะฮะ แต่ว่าพอผมรู้ว่าต้องมีเอกสารรับรองเอ่อเพื่อที่จะไปยื่น carte de séjour เนี่ย de séjour นะฮะเขาก็ออกให้เราเลยนะฮะ ก็เพราะว่าเขาอนุมัติว่าโอเคโปรเจกต์คุณผ่าน ฉันให้คุณกู้เท่านี้เขาก็ออกเป็นเอกสารตัวหนึ่งเขาเรียกแบบเป็น attestation du prêt นะฮะ ก็คือเอกสารรับรองว่าโอเคฉันบริษัทแบงค์ทางแบงค์ได้ให้กู้ด้วยจำนวนเงินเท่านี้นะฮะของโปรเจกต์ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อบริษัทนี้นะฮะอ่ะข้อหนึ่งผ่านไปนะฮะ เงินลงทุนอย่างน้อย สามหมื่น ข้อที่สองนะฮะโปรเจกต์ของคุณเนี่ยโอเคคุณคุณต้องมีแผนต้องมี business plan นะฮะโปรเจกต์ของคุณเนี่ยต้องได้รับการรับรองจาก DRIEETS นะเดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้ดูนะฮะว่าว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรเอ่อมันคล้ายๆกับเป็นกระทรวงพาณิชย์ไหมคือเป็นตัวที่มารีวิวเป็นของหน่วยงานของรัฐบาล ซึ่งจะมารีวิวโปรเจกต์ business plan ของเรานะฮะแล้วก็ financial plan ของเราว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน มีโอกาสที่จะ success ขนาดไหน เราจะ contribute อะไรให้กับประเทศฝรั่งเศสมั่ง ผมก็ต้องมีเขียนเรื่องราวว่า โอเคเนี่ย business plan ผมเป็นอย่างนี้ business model เป็นอย่างนี้ คือเขาถามละเอียดมาก คู่แข่งเป็นใคร แล้วคุณจะ contribute อะไรให้กับประเทศนี้ อย่างเช่นคุณจะมีแผนที่จะจ้างว่าจ้าง คนฝรั่งเศส คนที่พำนักอยู่ในฝรั่งเศส คนฝรั่งเศส หรือคนที่พำนักอยู่ในฝรั่งเศสไหม แผนคุณเป็นยังไง ห้า ปีเป็นยังไง คือละเอียดละเอียดยิบนะฮะ ซึ่งเอกสารตัวนี้หลังจากที่เราส่ง submit business plan submit ตัว แผนการเงินของเราเงินลงทุนของเราอย่างน้อยไอ้ตัวนี้ไอ้ขอ attestation ตัวนี้จาก กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเรียกกระทรวงพาณิชย์แล้วกันนะฮะ คุณก็ต้องมีเงิน สามหมื่น อีกนะฮะเงินลงทุนอย่างน้อย สามหมื่น ซึ่งผมก็มีเอกสารจากทางแบงก์ตรงนั้นนะไปยื่น เขาบอกเลยว่า สอง อาทิตย์นะฮะก็ประมาณ สิบ วันผมก็ได้ตัวนั้นมานะฮะ สำหรับตัวที่สามเนี่ยซึ่งมีความยากลำบากไม่แพ้กับสองตัวแรกนะฮะก็คือ วุฒิการศึกษาที่ ได้รับรองจากกระทรวงศึกษาธิการของฝรั่งเศส นะฮะหรือ France Education นะฮะ แล้ววุฒิที่เขาต้องการเนี่ยคือ Master Degree นะฮะ หรือ เป็นปริญญาตรีแต่ว่าบางสาขาเท่านั้นอย่างเช่น วิศวกรรมอย่างนี้อะได้แต่ว่าวิศวกรที่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยหลักสูตรที่นี่มันคือห้าปีนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณจบเมืองไทยมาไม่ว่าคุณจะเป็นเด็ก entrance สี่ปีหรืออย่างผมเนี่ยดันไปเรียนต่อเนื่องอีกสามปีนะฮะซึ่ง ถ้านับรวมปวสที่ผมเรียนเนี่ยก็คิดว่าเป็นห้าปีแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าเขาจะออกมาเป็นยังไงทางที่นี่เขาจะยอมรับหรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปริญญาโท หรือปริญญาตรีบางสาขาเท่านั้นนะฮะ ความยุ่งยากเนี่ยมันอยู่ที่ว่า process ของมันเนี่ยใช้เวลานานนะฮะ อย่างน้อยสองเดือนนะฮะอย่างน้อยนะฮะแล้วบางเคสเนี่ยที่ผมไปอ่านรีวิวมาเนี่ยเขาเจอไปถึงสี่เดือนนะฮะกว่าจะได้ตัวไอ้ recognition เอ่อ diploma มาเนี่ย ยากลำบากมากนะครับแล้วประเด็นคือที่ผมจบมาเนี่ยผมดันไปจบสามปีมัน ดันไปคาบเกี่ยวกับทางหลักสูตรของฝรั่งเศสเนี่ยพอเวลาอย่างเช่น ถ้าเขาจบม หก มาเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนสามปี แล้วจะได้เขาเรียกว่า licence หรือ license นะฮะซึ่งก็สามารถไปทำงานได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะ เป็นวิศวกรเนี่ยคุณจะต้องเรียนห้าปีนะฮะทีนี้ มันก็ยากเลยถ้า ทางกระทรวงศึกษาธิการ เขาเอาวุฒิผมไปดูแล้วเนี่ยแล้วเขาดันบอกว่าโอเคคุณเรียนสามปีซึ่งมันสอดคล้องเลยสามปีแล้วเขาแล้วเราไม่ได้ submit ตัวหลักสูตรที่เราเรียนไปก่อนหน้านั้นก็คือปวสไปด้วยเขาอาจจะตีของเราเป็นเอ่อเอ่อ license ฮะหรือ licence เนี่ยไอ้ที่มันสามปีเนี่ยแล้วมันก็จะไม่ qualify กับทางที่ เอ่อ prefecture เขาเขาต้องการนะฮะ ก็แย่เลยนะฮะหรือถ้าเกิดคุณจบปริญญาตรีแต่คุณจบอะไรที่ ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดที่นี่คุณก็จะไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้น minimum ของคุณคือต้องจบปริญญาโท แล้ว แล้วปริญญาโทของคุณเนี่ยต้องได้รับการยอมยอมรับจากทางฝรั่งเศสอีก นะฮะไม่ว่าคุณจะจบที่เมืองไทยคุณจะจบเอ่อเอเชียหรือที่ไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องได้รับการยอมรับนะฮะจาก กระทรวงศึกษาธิการของฝรั่งเศสอีกซึ่งมีความยากลำบากเหลือเกินนะฮะแล้วมันใช้เวลานานประเด็นคือมันใช้เวลานาน แต่ นะฮะมันยังมีข้อยกเว้นนะครับซึ่ง ที่ผมที่ผมผ่านมาเนี่ยที่ผมได้การ์ดมารอบนี้คือผมใช้ตัวนี้คือคุณสามารถที่จะ ใช้ใบรับรองการทำงานซึ่งเขาต้องการนะคุณจะต้องมีใบรับรองการทำงาน ประสบการณ์ทำงานเนี่ยอย่างน้อยห้าปีได้ตรงนั้นมาเพราะผมทำงานจากที่ที่เดิมเนี่ยมาแล้วสิบห้าปีนะฮะ เราก็ต้องเอาตรงนั้นมานะฮะแล้วก็ submit ไปโชคดีว่าเขายอมรับนะฮะ ก็ได้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยสามตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณจะต้องต่อเนี่ย ต้องเตรียมไว้ก่อนเลยนะฮะเงิน สามหมื่น นะฮะ สองคือไอตัว รับรอง เอ่อจากกระทรวงพาณิชย์นะฮะจาก DRIEETS นะฮะว่าโปรเจกต์ของคุณเนี่ย เป็นมีความเป็นไปได้มีความจะประสบความสำเร็จเป็นไปได้แล้วก็สามเนี่ยไอตัววุฒิการศึกษาเนี่ยหรือต้องมีประสบการณ์ทำงานที่ได้รับการยอมรับ นะฮะอย่างน้อยห้าปีนะฮะ ยุ่งยากมากส่วนตัวอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ทั่วไปก็ง่ายมากนะฮะพวก Passport ตัว resident card ที่เรามีอยู่ตอนปัจจุบันนะฮะ อะไรอีกอะ ตัวรับรองเอ่อว่าเรา จ่ายภาษีนะฮะของปีที่ผ่านมาหรือตั้งแต่ที่เราอยู่มานะฮะจำได้ว่าเขาถามปีล่าสุดนะฮะ แล้วก็ตัวภาษีบ้านนะฮะที่นี่คือจ่ายภาษีบ้านด้วยก็ต้องมีตรงนั้นนะฮะแล้วก็ ใบ confirm ว่าคุณมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งที่นี่ฮะก็คุณอาจจะใช้ ตัวจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือใบอินเทอร์เน็ตคือ process ทั้งหมดที่ ทำตัว carte de séjour ไม่รวมกับ ออขอตัวรับรองจาก DRIEETS หรือเรื่องแบงค์เรื่องอะไรหรือเรื่องเอ่อ จากกระทรวงศึกษาธิการอะไรพวกนั้นนะนั่นคือวุ่นวายมากนะต้องทำก่อนนะแนะนำ process standard process ตั้งแต่คุณทำเรื่องไปในออนไลน์ทุกอย่างออนไลน์หมดนะขอการ์ด resident card ที่นี่เนี่ย ใช้เวลาทั้งหมดหกอาทิตย์กว่าคุณจะได้การตอบรับมาว่าโอเคของคุณผ่านของคุณไม่ผ่านคือ หลังจากนั้นนับต้องนับไปอีกหกอาทิตย์นะฮะหลังจากที่คุณได้มานะฮะไอตัว ใบรับรองว่าคุณได้เนี่ยหลังจากนั้นก็นับอีกหกอาทิตย์ ถึงสองเดือนด้วยซ้ำกว่าที่คุณจะได้ตัวการ์ดแข็งมา process ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสามเดือนมันกินเวลาหมดเลยที่นี่ process ทุกอย่างใช้เวลานานมาก แต่ก็อย่างที่บอกว่า ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยอย่างเคสผมเนี่ยคือเรามาอยู่ที่นี่อยู่แล้วแล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนหรือต่ออายุบัตรเนี่ย มันต้องทำตาม process ทั้งหมดนี้นะฮะแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำสำหรับคนที่ยังอยู่เมืองไทย มีแผนว่าอยากจะมาเปิดบริษัทเองหรืออยากจะมาอยู่ที่ฝรั่งเศส ที่ผมดูนะง่ายที่สุดเลยเนี่ย เอาว่าง่ายที่สุดอันดับเบอร์หนึ่งเลยนะง่ายที่สุดเท่าที่ผมดูเนี่ยคุณ เคสที่ว่าโอเคคุณมีแฟนเป็นแล้วมาจดทะเบียนกับคนฝรั่งเศสนะฮะ อันนี้คือง่ายสุดเลยคุณสามารถจะมาอยู่ได้แล้วก็ เคยไปอ่านมานะฮะว่าหลังจากนั้นหลังจากที่คุณมาอยู่ที่ฝรั่งเศสไปหนึ่งปีนะครับคุณสามารถที่จะทำงานได้หรือคุณจะสามารถที่จะจด auto entrepreneur คุณก็สามารถจะเปิดบริษัทได้นะฮะ ทำอะไรได้ทุกอย่างนะฮะอันนั้นคือคือเคสที่ดีที่สุดนะฮะหลังจากจดทะเบียนสมรสกับคนฝรั่งเศสแล้วก็มาอยู่เป็น visa แต่งงานอะไรเงี้ยอันนั้นคือเคสที่ง่ายที่สุดเลยนะฮะ เคสที่สองอันนี้ถ้าเกิดว่า คุณจะต้อง เริ่มด้วยตัวเองทุกอย่างอย่างเช่นโอเคคุณไม่มีแผนที่คุณจะแต่งงานคนฝรั่งเศสหรือคุณไม่มีบริษัทที่สามารถที่จะย้ายคุณมาจากเมืองไทยหรือเอ่ออย่าง มาอยู่ที่นี่ได้นะฮะคือคุณจะต้องเริ่มจากตัวเองทั้งหมดเลย แนะนำว่าคุณจะต้องขอ long stay visa ซึ่ง จะให้ดีนะฮะคุณขอเป็นลักษณะว่าคุณมาเรียนนะฮะ เพราะอย่างที่บอกวุฒิการศึกษานี่สำคัญมากนะฮะในการที่คุณจะเปิดบริษัทอย่างเช่นโอเคถ้าเกิดคุณจะมาเปิดบริษัทคุณจะคุณเป้าหมายของคุณคุณอยากจะมีบริษัทคุณคุณอยากจะทำอะไรของตัวเองที่ฝรั่งเศสเนี่ย แนะนำว่าโอเคคุณต้องมาเรียนนะฮะมาเรียน หนึ่งปีสองปีหลักสูตร master degree ที่นี่ก็เท่าที่ทราบมาก็หนึ่งปีก็มีนะฮะ visa นักเรียนเนี่ย ระหว่างที่คุณเป็นนักเรียนเนี่ยคุณก็สามารถทำงานได้นะฮะแต่ว่าทำได้ไม่เต็มเวลามันจะมีจำนวนชั่วโมงนะฮะว่าคุณสามารถทำงานได้เท่าไหร่นะฮะก็มีเพิ่มรายได้ระหว่างเรียนไปด้วยนะฮะ แล้วแถมคุณจะต้อง แนะนำนะฮะจะให้ดีคุณก็ต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยนะฮะมันก็ช่วยในการที่เราจะหางานที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ย สำคัญนะฮะภาษาเพราะว่าถ้าเกิดคุณภาษาคุณไม่ได้เนี่ย สมัครงานที่ไหนก็ไม่รับนะฮะ ภาษานี้ก็สำคัญอย่างน้อย แล้ว เท่าที่ทราบมาเนี่ยถ้าเกิดคุณจะเข้ามหาลัยที่นี่เนี่ย ไม่แน่ใจนะฮะอาจจะเป็น บี หนึ่ง หรือ บี สอง นะฮะ ก็เรียนภาษาก็กินเวลาน่าจะประมาณ ห้าถึงหก เดือนก็ต้องแพลนไว้นะฮะ ก็ประมาณหกเดือนนะตีคร่าวๆประมาณหกเดือนสำหรับเรียนภาษาแล้วหลังจากนั้นคุณก็เรียนต่อปริญญาโท นะฮะ หลังจากที่คุณเรียนจบปริญญาโทแล้วเนี่ยถ้าเป้าหมายของคุณแค่ว่าจะ หางานสมัครงานคุณมันก็หางานได้นะคุณสามารถจะต่อ visa ไปได้อีกปีหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะ หางานหลังจากที่คุณได้งานแล้วเนี่ย ทางบริษัทก็จะ take care ให้นะฮะว่าในการที่จะต่ออายุบัตรของคุณนะฮะก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าแผนของคุณคือ ต้อง อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่นี่นะฮะคุณก็ต้องขอ ประเภท นะให้มันถูกต้องนะฮะว่าเป็น จำได้ว่ามันจะมีเป็น visa สำหรับ ทำธุรกิจด้วยนะฮะ Création d'Entreprise ด้วยนะครับแต่เขาไม่เรียกว่า Passeport Talent นะครับอันนั้นเนี่ยคือปีหนึ่ง นะฮะ หาโอกาสมาเรียนนะฮะมาเรียนภาษาก่อนนะฮะช่วงแรกๆสักหกเดือนพอได้ภาษาปุ๊บ ก็เอาตัวนั้นเนี่ยไปสมัครเข้าเรียนมหาลัยเพื่อที่จะได้ Master Degree นะฮะ เพราะว่า Master Degree เนี่ยคุณสามารถที่จะไปจดทะเบียนเอ่อเอ่อไม่ใช่ขอขอ เอ่อตัว ResidenceCard ที่เป็น Création d'Entreprise ได้นะฮะ ยุ่งยากนะฮะแต่ว่านั่นแหละมันก็พอมีทางนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันพอมีทางที่จะเป็นไปได้หลังจากเราได้การ์ดมาแล้วเนี่ย หลังจากที่ผมได้การ์ดมาแล้วเนี่ยผมก็ต้องเอาการ์ดตัวนี้ไปเพื่อที่จะไปจดทะเบียนบริษัทนะฮะขั้นตอนการจดบริการจดทะเบียนบริษัทเนี่ยเราก็อธิบายคลิปหน้าแล้วกันนะว่าทำยังไงนะฮะจบนะฮะ การขอ ตัว carte de séjour นะฮะ Carte de séjour หรือว่าตัว Resident Card ของฝรั่งเศสสำหรับที่จะมาทำธุรกิจนะฮะ ยุ่งยากนะฮะแต่ว่าเป็นไปได้นะฮะ ตามนั้นนะฮะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ มาแชร์ให้กันฟังนะฮะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
Empieza mueve la cabeza. Balança é uma loucura, morena vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver mexer com duro. Balança é uma loucura, morena vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Oi, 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 é pra quebrar kuduro, vamos dançar.